สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกเนาะว่าคุณควรเตรียมความพร้อมอะไรบ้างก่อนขึ้นซีซั่น2เนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้เลยนะก็คือทองเนาะ ทองเนี่ย ที่ควรเตรียมไว้เนี่ยผมว่ามองว่าประมาณ 3,600 เนาะ สำหรับการขึ้นซีซั่นเนาะเพราะว่า ถ้าคุณขึ้นซีซั่นมาเนี่ยจะมีตรงนี้เนาะ การรับสมัครซีซั่นเนี่ยมันจะมีให้กด 25 ครั้งเนาะแล้วแต่อันดับของกิลด์ด้วยนะ จะมีให้กด 25 ครั้งเนี่ยมันจะใช้ทองอยู่ประมาณ 3,600 เนาะหรือเท่าไหร่นี่แหละประมาณ 3,000 กว่าๆนี่แหละคุณเตรียมไว้เลย กับการขึ้นซีซั่น2เนาะแล้วก็มันจะมีระยะเวลาในการกำหนดเนี่ย ประมาณ 1 วันเนาะ ก็พยายามกดให้ทันกันนะ แล้วก็จะมีการรับสมัครแบบซีซั่นอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีระยะเวลา 3 วันเนาะ ซีซั่น ก็สำหรับฮีโร่เนาะฮีโร่ที่เข้ามาใหม่ก็อย่างที่คลิปที่แล้วนะผมก็บอกไปแล้วเนาะ ฮีโร่ที่เข้ามาใหม่ก็ค่อนข้างดี หลายตัวค่อนข้างโกงเนาะ ก็เลือกจัดเซตจัด skill กันให้ดีนะครับผมสำหรับตัวซีซั่นใหม่ ส่วนตรงนี้เนาะวงการเนี่ยจะไม่รีเนาะสำหรับซีซั่นใหม่ก็คือจะเก็บแต้มได้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือ ฮีโร่เนาะฮีโร่สีม่วงเนี่ย ฮีโร่สีม่วงเนี่ยพยายามเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดนะ พยายามเปิดไว้ก่อนซีซั่นรีเนาะผมไม่มั่นใจว่าเหรียญตรงนี้มันรีด้วยเปล่าเหรียญเงินมันรีไหมผมไม่มั่นใจเนาะ แต่พยายามเก็บฮีโร่ม่วงไว้ให้ได้มากที่สุดเนาะก่อนขึ้นซีซั่น ฮีโร่ม่วงตรงนี้ เพื่อเอาไว้เพิ่มเลเวลให้กับฮีโร่เราเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันรีหมดเนาะเรายิ่งเรามีฮีโร่ม่วงเยอะเท่าไหร่เราก็เริ่มต้นได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างนะจะบอกเนาะก็คือ ซีซั่น2เนาะทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างโหดขึ้น 1 เท่าตัวเนาะก็อย่างเช่น ฟาร์ม6เนี่ย ฟาร์ม6เนี่ย ฮีโร่ที่ ทหารที่เฝ้าฟาร์ม6เนี่ยจะ เทียบเท่ากับ ฟาร์มเลเวล7ของซีซั่น1เนาะจากความรู้สึกผมนะ เทียบเท่ากับ ฟาร์ม7เพราะงั้นแล้วเนี่ยคุณต้อง จัดเซตให้ดี เตรียมตัวให้ดีเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันโหดขึ้นหมดเนาะ ฟาร์ม7นี่ก็เทียบเท่ากับฮีโร่กับฟาร์ม8ของซีซั่น1เลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาก็คือแผนที่เนาะ แผนที่เนี่ย ปกติเนี่ยเมือง7มันจะมีแค่2เมืองใช่ปะ ตอนนี้เนี่ยเมือง7มันเข้ามา3เมืองเนาะ1 2 3 4เนาะมี4เมืองนะ ดูนะ เฉพาะเอเชียเนี่ยก็มี4เมืองแล้วนะเมือง7อ่ะเป็นสิ่งที่แบบว่าโหดร้ายมาก เมือง7เนี่ย พูดง่ายว่าเมืองแต่ละเมืองเนี่ย up tier ขึ้นมา1 tier เนาะเมือง7เนี่ยจะเทียบเท่ากับ เมือง8ของซีซั่น1เนาะก็คือทหารโหดขึ้นเนาะ แล้วก็ข้างใน โซนในเนาะโซนในก็จะมีเมือง8 3เมืองเนาะปกติเนี่ยเมือง8เนี่ยจะมีแค่ตรงประตูเนาะตรงประตูเข้าโซนในบาบิลอนเนาะ แต่ตอนนี้จะมีเมือง8ขึ้นมาเพิ่มอีก1เมืองเนาะ ส่วนเมืองในบาบิลอน จะเป็นตั้งแต่เมืองเลเวล7ขึ้นไปเนาะ7 8 9เนาะ10ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยมันก็ยังมีเมือง5เมือง6เนาะข้างในแต่ตอนนี้จะเป็นเมือง7ทั้งหมดเลยแล้วก็ทหารค่อนข้างโหดมาก โหดขึ้นระดับนึงเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่เป็นผู้เล่นโซโล่ที่แบบไปอยู่กิลแบบเล็กๆอย่างเงี้ยกิลไม่ใหญ่นะผมบอกเลยว่าซีซั่น2ถ้าคุณยังเล่นอย่างนี้อยู่คุณจะเล่นไม่ได้เลย คุณจะถูกขังอยู่ใน map อ่ะ คุณจะถูกขังอยู่ใน map แล้วคุณก็จะไปไหนไม่ได้เลยนะเพราะงั้นแล้วเนี่ยซีซั่น2เนี่ยพยายามหากิลที่ใหญ่แล้วก็มีคนเล่นเยอะๆเข้าไว้นะ จะทำให้คุณเติบโตได้เร็วขึ้นเนาะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องติดอยู่ใน map ตลอดไปเนาะอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็คือมันโหดมากเลยนะด้วยความที่แบบเป็นเมือง7มันล้อมไว้หมดอะ เมือง7มันคั่นไว้หมดมันทำให้เราไม่สามารถไปโจมตีเมืองต่อไปได้เนาะ ค่อนข้างลำบากเลย แล้วก็สำหรับผมนะผมมองว่าเมืองที่เล่นง่ายที่สุดนะก็คือ อเมริกาเหนือเนาะ อเมริกาเหนือเนี่ยด้วยความที่เห็นปะเมืองอ่ะเมืองเล็กๆอ่ะเมือง5เมือง6อ่ะ4 5 6อ่ะมันอยู่ติดติดกันหมดเนาะมันก็เลยทำให้ยึดได้ง่ายขึ้น อเมริกาเหนือนี่น่าจะเล่นง่ายสุดละในซีซั่น2เนาะ แต่ที่ผมเห็นว่าเล่นยากนี่น่าจะเป็นเอเชียนะเอเชียนี่เมือง7ขั้นไว้หมดเลย ก็ ใครที่เตรียมพร้อมสำหรับซีซั่น2กำลังจะขึ้นซีซั่น2แล้วสิ่งที่ควรรู้ไว้เนาะสำหรับคนที่อยู่ในกิลด์เป็นผู้นำกิลด์เนาะ ทุกอย่างโหดขึ้นหมด คุณต้องจัดทัพดีๆและอีกอย่างเนาะ ก็คือพวกเซตมู่หลานเซตเริ่มต้นอ่ะมันใช้ไม่ค่อยก็ยังฟาร์มได้เนาะเซตมู่หลามนะ มู่หลานสปาร์ตาคัตดีโดมู่หลานเนาะยังใช้ได้อยู่ในซีซั่น2ในการฟาร์มเป็นทีมPVE ที่ดีที่สุดอยู่ในซีซั่น2เนาะ ส่วนฮีโร่เข้ามาใหม่ก็ทุกคนก็พยายามจัดเซตให้ดีเนาะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ซีซั่นที่แล้วอย่างคลิปที่แล้วเนาะ อย่างซานาดะอย่างเงี้ย ด้วยความที่มี skill ใบ้ skill ปลดอาวุธเยอะอย่างเงี้ย มันเป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างยากเนาะคุณก็ต้องไป collab กับ combo ให้ดีว่าควรจะไปในทางไหนเนาะ สำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรก็สามารถ พิมพ์มาได้นะครับ ไว้ว่างเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเนาะขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ